สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์การใช้ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ปริพลจุลเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์การใช้ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การประชุมผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุขครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องจากกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการของประชาชนโดยการจัดกิจกรรมตรวจคัดกรองโรคเฉพาะทางที่สำคัญเป้าหมาย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลได้จัดให้มีพิธีมอบตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติให้หน่วยงานราชการเพื่อนำไปประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องและกว้างขวาง